เขาบอกว่าหูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับสาย gaming ไม่ว่าเป็นดีไซน์ของเคสชาร์จหรือว่าหูฟังจริงต้องบอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับ
ไม่ว่า ของ
และที่สำคัญหูฟังเสียง delay ต่ำมากไว้ในการเล่นเกมโคตรเหมาะหูฟังรุ่นนี้
เอา กับ
Buds5 Pro ของ KY Tech ตัวหูฟังเป็นแบบ In-Ear มีฟังก์ชัน
มี
ENC ในการตัดเสียงรบกวนว่าเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์ที่ได้มีความคมชัดและเสียงเพราะ
ไม่ เสียง
และตัวหูฟังเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ใช้งานได้ต่อเนื่อง
และ
5-6 ชั่วโมงฟังสามารถใส่ได้ทุก
หู
Activity ใช้ในการใส่วิ่งหรือว่าออกกำลังกายได้อีกด้วยตัวนี้กันน้ำได้ถึงระดับ
ใช้ ซึ่ง
IPX5 น้ำกันเหงื่อได้หมดเลยครับตรงก้านหูฟังเขาเป็นแบบระบบสัมผัสมีไมค์ในตัวใช้ในการคุยโทรศัพท์ได้อีกด้วยระบบเสียงเป็นแบบสเตอริโอ
กัน และ และ ระบบ
360 องศา ใช้ในการฟังเพลงเสียงเบสแน่นมาก
ใช้
But now you hold me in the darkness, hold me till it hurts less. You.
ถือว่าเป็นหูฟังที่คุณภาพเสียงดีและอยู่ในงบไม่ถึง 2 แบงค์แดงใครที่สนใจพิกัดอยู่ตรงตะกร้าซ้ายมือได้กี่ตัวกดสั่งได้เลยนะ
ถ้า อยาก